สวัสดีครับสวัสดี พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนเนาะครับเนาะมื้อนี้พ่อๆกับอ้ายต๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Channel ครับ เออสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับผมสัวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนครับพี่น้อง
สวัสดีคร บ
มื้อนี้เป็น
ได้แล้ววะเป็นตะไคร้ออกอยู่วะ
มาพบ กันคือเก่าครับพี่น้องกับลุงโบ
ตะไคร้
Channel ครับพี่น้อง
โอ้ไม่
เป็นมือ ร่วมญาติครับพี่น้อง มี พ่อใหญ่ของลุงโบมีพ่อนะครับพี่น้องแล้วก็มีแม่ครับพี่น้องนั่งแล้วก็มีร่วมญาติครับพี่น้องหลายๆคนมานั่งมื้อนี้ มีเมนู
บอดใหญ่
ก้อยปลาครับพี่น้อง
อ่า
โดยบอดใหญ่ครับ
ก้อยปลาพี่น้องเอ้ยก้อยปลา
มื้อนี้ มื้อ
จอด
ก้อยปลาบ้านๆเฮา
นี้นี่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ไอ้ต้าถือกล่องอยู่ <laughs> ยังวันเห็นหน้าเห็นตาพี่น้องเอ้ย
เอ้ยครับครับพี่น้องครับพี่น้อง
โอ้มีผักมีผักยังไงครับนี่
ไอ้ตาถือกล้องให้
มามาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ไอ้ตาถือกล้องให้ลุงโบครับพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นเป็น
ตากล้อง
เดี๋ยวอองรีบผสมราชสิไปถือกล้องให้เพิ่นเด้อบันเด้อ
ให้เพิ่นเพิ่นเป็นตากล้องนะมื้อนี้เพิ่นเป็นตากล้องครับพี่น้อง
อองรีบผสมราชเพิ่นสิไปถือกล้องให้บันนี่
มามาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องก้อยปลาต้มปลาครับพี่น้อง หลังจากเข้าอัน ตึกแหมังหันละพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกัน มามาครับพี่น้อง
โอ้แม่นเฮ็ดเมนูหยังแน่ล่ะลุงโบ
โอ้ย
หลายอย่างแล้วเนี่ยไอ้ตาเอ้ยเบิ่งผักเฮา
โอ้
โอ
เบิ่งมาไทย้ไก่ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเฮาเห็นเนี่ย
ย
<laughs> โอ
ผัก้เบิ่งผลบ่เว้ย
อันนี้เป็น ก้อยเนาะครับพี่น้องเนาะ
ครับ
อืม
โอ้แซ่บอีหลีนะครับ
มันต้อง
โอ้บอด
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
บอดข่อย บอดข่อยกินอย่างเดียว <laughs> บอดใหญ่ข่อย
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ย
ขอโทษขออภัยพี่น้อง ใส่กล่องมือถือถ่ายเนาะครับเผื่อจะ
ครับ
อย่างๆในจังน้อยเนาะครับเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องโอ้โทษ
อืม
มื้อนี้ร่วมญาติครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้อง
บ่ได้ มาอ่า กินโชว์เด้อครับพี่น้องมื้อนี้ ครับผม มื้อนี้บ่ได้บ่ได้กินโชว์ครับเป็น
มึง
อ่าร่วมญาติเนาะครับเนาะ
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี จังสี่เลย
ยับเข้ามาพ่อใหญ่
คือยืน
นะครับเนาะ
ครับพี่น้อง
ไอ้ตาขอใส่
นั่งตักติ
โอ้น้ำแก่
นำปลาหน้าไหว
นี่นี่นี่นั่งนั่ง
น้ำปะนะน้ำแก่ข้าวจังหน่อยเนาะครับพี่น้องเนาะ
นะพี่น้อง
เดี๋ยวเขาไปแล้ว
แก่ข้าว
เลย
แก่ข้าวกินกับพ่อกับแม่เฮาครับพี่น้อง
นู่นเฮียเขาต่อ
อ่ะมันได้บ่ได้เกี่ยวเด้อ
ปล่อยปลา
เอาเลยประกอบตัวหนึ่ง
พอครับ
โอ้จวดขนาด
พ่อแล้วก็เฒ่าแม่ครับพี่พี่น้องเอ้ย
เป็นประกอบตัวหนึ่งนี่
นี่เหียนะ
หือ
เฒ่าแม่สวัสดี เอฟ ซีแน่ครับ
โอ้ยหลังเขามาเต้นออกก่อน
นี่ค่ะ
บ่นึกว่าผูกกัน
ให้ดูที่ผู้เจ้า
พ่อสวัสดีนะครับพี่น้องพี่น้องสวัสดีคร
ผูกเชือกไว้
สวัสดีคัรับ
บ
เอฟ ซี ทั้ง
เอออีพ่อเฮา
อืมเดี๋ยวมึงไปไอ้มึง
เบิดทุกคนล่ะครับ
บ่ผิดบ่ผิดบ่ผิด
ครับพี่น้อง
กินต้มปลาก้อยปลาเด้อครับ
บ่ผิด บ่ผิดแต่บ่เห็นขวด
แซ่บๆเนาะพ่อเนาะ
แซ่บ
โอ้ยเบิ่งคำเขาพอเฮา
มันซ่อนได้คำเขาเพิ่น
ครับพี่น้อง
คำเขาเพิ่นโอ้คักหลาย
เบิ่งเบิ่งให้ตาสู่เพิ่นบ่นี่
บ่ บ่บ่สู้ดอกครับบ่สู้
ครับพี่น้อง
โอ้ก้อยปลาใส่ แจ่ว
ครับ
เพียปลาขมๆ
เบิ่ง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 กินกระแซ่บครับพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
พี่น้องเอ้ย
เบิ่งผักครับพี่น้อง
มันจะพี่จะน้อง
กินซุ่มแซวกัน
นี่อย่างนี้นะนี่อู้
ว้า
อ
ปวดปวดปวดื
ม
แซ่บ
บ่ได้เด้เพิ่นเฮ็ดเนาะ <laughs> นี่พี่น้อง นี่มันต้องนั่นนี่
บัวอีกเบลครับ
อืม
สุดยอดครับ
ผมอำลำ
โอ้ยเด็กกัน
สุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮา แก่ข้าวสักบก แห้งเด็ด
โอ้ยได้การเลย มีเนี่ยแก่ข้าวได้การเลยนะ
โอ้ย ผู้ใดปรุงพริกคือเผ็ดตัวนี้
ไม่
โอ้ย
จะไปว่าบอกพี่บัวเบ็ด
แก่ข้าวดีไป
อืม
เนาะ
ดีกว่าแก่บักพริกเนี่ย
ว่า
นั่น
หัวแซ่บเลยเนี่ย
ครับพี่น้อง
ได้การเลยผมมา
อืมเฮ้ยเฮ้ย ดีป่ะ น่า
อืม
ซุ่มแซวกันพี่น้องเอ้ยแซ่บครับมัน
มีมาเนี่ยแก่ข้าว
อืม
มามาเข้ามา
อืม อืม
มามาครับแซ่บๆมากัน
จังซี่ เสื้อหลานโลดนี่ ปึ๊บ
คักอีหลี
พี่เมือง แจ๋วเนาะ
คำเขาใหญ่ๆนี่ครับ
เดี๋ยวเอาลงมาเดี๋ยว
อืม
เอา
ต้องมีเบิ้ล
แก่ข้าว
มา
เบิ่งแม่กินครับพี่น้อง
ตามตามมาดิ
แซ่บ
เอาโดยมั้ม
ลมอยากกัน
เอา เดี๋ยวโทษนี่มามันเอา ปึ๊บ
นี่แหละครับวิถี
ชีวิตชาวบ้าน
ชีวิต ของแอตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ
จัดคอยฟ้านะจัด
บ่ได้เป็นคนห่างคนมีเด้อครับพี่น้องเด้อยังทุกข์ยังยากแต่ว่าก็ยังดี
จัดตามมาหลด มาตามมาหลด
มีพี่มีน้องมาซุ่มมาแซวนะครับ
ครับพี่น้อง
อืม ยังมีพี่น้องมา หักมาหอม
ครับ
ซ้ำนี่ก็ดีใจหลายตาก็ได้ บ่ต้องมีเงินล้นหลามปานนั้นดอก
ขอจะว่า
เนาะครับ อืมอยู่ดีสำบาย พี่น้อง
เขาห่วมผ้าพี่น้องเพิ่นว่า
จวด
กับพ่อกับแม่ครับพ่อใหญ่เฮาเนาะครับพี่น้องเนาะ กับเพื่อนฝูงไอ้น้องสู่ผู้ทุกคนเนาะครับพี่น้อง
จวดบ่ครับ
มันมันมีความสุขพี่น้องเอ้ยนี่นะ
จวดจวดครับจวดโอ้ยจวดหลาย
จวดจวด
กลางบรรยากาศตรงไหนตรงหน้านะครับเนาะ
อุ้ยลมวีวีวันย่ำแรง
ลมวีวีหรือว่าลมบ่อยๆ แม่ลุงโบกินกันเป็นตาแซ่บ
โอ้คักคักคัก
มันคือ บรรยากาศคือเขาสิออกห่วงสิ
มันจะแหลกเงาไปครับ
โอ้
พยายามดำหน้าเลยย่ำเกี่ยวเขา
ย บ่มี
ลมๆเนี่ย
เห็นพ่อแม่กินกะ ภูมิใจพี่น้อง
บ่มีเวียกครับพี่น้องบ่มีเวียก
ครับ
โอ้ย
อืม
หน้าก็บ่ได้ดำแห้งแล้งหลายพี่น้องเอ้ย
อ๋อเครื่องดับนี่
พี่นาสิได้ไปขอเขาน้ำพี่น้ำน้องพุ่นล่ะกินคือ
อืม
สูตรนี้อาจารย์ได้เฮ็ดนี่หึ
อาจารย์ลี่ครับ
อืม
เชฟมาจากไอ้
อองลี่ปทุมราชครับอองลี่ปทุมราช
ของนี่ปทุมราชครับ
เชฟลี่
อันเฮ็ด
ทั้ง
แต่ว่าสูตรมีเหรียญ
ทั้งมดแดงทั้งหมักม่วง อืม ว่ามัน
เห็นตรงพี่ครับพี่น้อง
วงเล็บและมะนาว
อืม
มันเป็นหอ
สูตรมั่วเลยนะ
หมักหน้าพร้อมป่ะ
แม่นครับ
โอ้โหคักคักคัก
ก่อยปลาพี่น้องเออ
มันจะหอม
ว่ามัน
โอ้ยเป็นไปได้บักม่วง
ว่ามันไปกินปลาโขงเนาะ
บักม่วงม่วงกระสอน
จำปาเบื้องบ่ครับ
อืม
หอม
มองทกสนะ เขายึดไปเบิดแล้ว
อืม เอาเขามาประชุมเงินบอกกลางบ้านธกส
เขายึดไปเบิดแล้ว
ใบสองครับ สองโมงครับ
บอก
มื้อนี้บ่
อืม
ขอก็บ่ได้ยินบ่
มีแต่ไล่ซื้อตัว
เขาจะไปเบิดแล้วเดี๋ยวนี้
คนอื่นเอาไม่ได้ซื้อมา
อืม
เขาก็บ่ได้ยินอีนะ
เท่านั้นพักกันหน่อยแต่คือมากองอยู่ไหนตาลายเถอะ
นี่ก็หลายครับ
พักนี่
เอ้าไอ้ตามมาขาก
โอ้ยมักหนังมันก็มักโพด มาเป็นป่า นี่แต่ผักป่าพี่หน่อย
ข้างน้องกับ
เฮ็ดก็เฮ็ดแซ่บอีหลี
ประธานไงข่อย
เฮ็ดก็ได้
มักก้อยมักต้มนั่นเนี่ย อืม
เฮ็ดแซ่บโพดเห็นบ่ไอ้ลี่คุยเอาคุยเอาอยู่
อุ้ย
มึงที่บ่
อืม
ลูกโดดพุ่นนี้
อืม
ทำไม เห็นเนาะเห็นเนาะ อือเห็น
อืมคุยเอาคุยเอาเว้ย
อืม
โอ้ย
นั่นแหละสุดยอด
บ้านเฮาคันมีแบบนี้คู่มือคู่มือนี่มันก็ม่วนเด้เนาะน้องนุ่งเนาะ
ครับ
อืม โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไอ้ลี่มานำเด้อ
เนาะ
เป็นยังไง
มันเบิดก่อนหมู่
เบิดก่อน
แล้วกินเก่ง
เรากินเก่งอีหลี
โอ้อย่าไปว่าเราถอน
แล้วเฮ็ดแซ่บมันมา
เราเป็นคนเฮ็ดแต่ว่าเรากินเก่งกว่าหมู่
อย่าว่า
น้องหิวอะโม
นี่แหละวิถีชีวิตชาวบ้านเฮาเนาะไอ้
ครับ
ก็กินจังซี่แหละ
เขาเรียกว่าคนจนผู้ยิ่งใหญ่
ได้หยังกินนั่น
ทำไงด้วยพ่อ
พุ่นน่ะ
อืม
ยิ่งใหญ่น้ำใจ
อืม ตอนบางแยงมัน ตอนบางแยงสิเด้อ แจนี่แจนี่
มาแล้ว
ขอแจนี่
อยากเห็นคำเขาใหญ่เตี้ยบาด
บ่เชื่อคน
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
นี่เต็ม
ทำเขาง่ายครับ
อืม
พี่น้องเฮ้ยพี่น้อง
อืม
เสียครับ
แต่เดี๋ยวน้ำหลวงน้ำหลานอืมข้าวแบบอู้นี่ของแสบข่อยอู้ดืบตัวเด้อ
สุดยอดนะครับเตี้ยตา
นี่นี่ ยาเย็น นี่ยาเย็น
คนอีสาน
ยาเย็น
ล้านเปอร์เซ็นต์นะว่า
เนาะไปไงเนาะ
มีเตี้ยด้วยครับ
ยาเย็นนั่นเนาะ
มันเย็นนี่ดีวะ ตัวได้ตัวได้
คนจีนคนจีนเขาไหวเด้นี่
มันยาเย็นเอียง
เขานับถือ
แก้วผู้นั่งข้าง
มันยาเย็นดีวะ
บ้านเฮาเอิ้นใบหูเสือมันเนาะ
อาจารย์
ใบหูเสือ
พ่อใหญ่ของลุงโบเองครับพี่น้อง
มันยาเย็นดีวะ
แม่น
ฝั่งนี้ก็เป็นพ่อของลุงโบ
คนคนจีนเขานับถือเสือ
บ่เห็นคือน้ำแข็งไปแล้ว
เป็นแม่ของลุงโบนะครับพี่น้องเนาะ
เสือคือ
ต้องกินลงเบิ
เป็นนั่น
ซุ่มแซวกันครับ
ดท้องน้ำ
แล้วก็มีญาติพี่น้องมาครับพี่น้องฟังทางนี้
สัตว์ของอัน เทพของเขานะ
กินซุ่มแซวกันครับพี่น้อง
เขานับถือก็ปลูกไว้หน้าบ้าน
ตงไห้ตรงหน้า
แต่จนบ่กล้ากินไปกินกับลาบ <laughs> ไปเฮ็ดงาน
ยิ้มลงพ่อ
ไปกินบ่กล้ากินนี่
พออิ่มเดี๋ยวครับพี่น้อง
เอามันอิ่มเด้อ เต็มที่แล้วเด้อ
มันก็มันเป็นยาเย็นยาแก้ท้อง
ตัวให้เราทำบักแง่บักแง่อยู่เว้ย เห็นว่าอะไร เนาะพ่อ
แก้ท้อง แต่ว่าสมุนไพรหน่อย
ไผ่ใส่เนาะ
ยางเบลแห้งๆมา
ต้มปลาสมุนไพร โอ้ยคือคักแท้เนาะบัดนี้เนาะ
หรือจะพักกินเลือด
เบรกนะ
เบิดเลย
ฮะ
ไม่รู้
เอ้า ตั้งมันนี่ขวมโอ้ย ตายแล้วคาราเบลตั้งมันนี่
เออ
โอ้
เบิดแล้วครับเบิดแล้ว
ลืม
ความร้อนเบิด จังได
โอ้
โอ้น้ำ
คาราเบล
ปะนะ โอ้มันมีจวดอีกจักหน่อยคือจะคักเนาะครับเนาะ
โอ้ยมึงแน่นี่ มึงแน่นี่ สมุนไพรไทย
ปล่อยปลานวลจันทร์
อันนี้จันได้
ถ้าคอยโกเจนนะนี่
เป็นแคนครับพี่น้อง
อืมอืมย
ซุ่มแซวครับพี่น้อง มีต้มมัน
ำสิหิน
ดีครับ
พักนี่ว่าเป็นสวนครับพี่น้อง
ครับผม
ของที่พึ่งราชครับ
จักมาอย่าง
มัดเซมแรมครับ
มีแต่พี่แต่น้องเฮาล่ะครับพี่น้อง
หยอกครับพี่น้องหยอกหยอก
มีแต่พี่แต่น้องเฮา
ทำยังไงเพื่อความรู้
คักหลาย
อืมอันนี้ผักเม็ก ภาษาไทยเรียกเม็กแม่นบอก ภาษาอีสานเม็กคือกัน
เรื่องจะพักกระโดน
ว่ายังสั่นติ
ไปแล้วมานำ
เอ้า
เรื่องพักกระโดนครับ
โอ้ผักเม็กผักกระโดนนี่มันจะคักแน่เนาะ
แม่นครับ
ลืมใช่ไหม
โอ้ย
พูดแล้วคนนี้คำใหญ่
แต่ว่ามันก็ แต่ว่ามันหายากอยู่จังหน่อยผักกระโดนก็ได้อืมผักกระโดนหายากอยู่หน่อยจังหน่อยมัน
กระโดนและ
แม่
เจ้านี่
กินเบิด
แม่งไอ้แม่งกินนู่นแม่งอิหยังวะ
นี่
แม่งขี้ให้กินเนาะ
ขออนุญาตนะครับเนี่ย ป่าสิตายก่อนอยู่น้องสาร
บักกวากเลื่อมนี่
สิตายก่อนนะครับ
ใส่สิไปเอาปลาอยู่ใส่อีก
อยู่น้องสาอยู่นี่เหียแล้วครับ
โอ้
ลืมลืมมาแหขึ้นมา
ครับ สามปากคุณ
โอ้มีมาแหไว้พร้อมบัดนี้
บ่ได้เอาขึ้นมา
ที่ไหนนี่โอ้ย
ฝ่ามาไทยอันอันนี้
มือแรงต้มต่ออีก ขอตัวนะครับ
ต้มปลาแล้วต้มต่อ
เบิ่ง
คนนี่แหละ ตัวเนาะ นี่แหละ
ปลาไข่บ่เอา
ใหญ่บ่เด้อมึงเนี่ย
ปลาในท้องก็บ่เอา
อ่า
เด้อบาด
อ่าตา
ท่านอยู่บ่พ่อใหญ่ทำนี่
ตาไอ้ตาเพิ่นห่วงปลาขนาดว่า
แม่ไข่นี่ห่วงเด้แม่นบ่
หลานเพิ่นว่าไอ้
ลูกหลานบ่ดอก
มักแหไว้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เว้าหยอกกันไปซั่นล่ะว่ามักแหไว้เออพ่อใหญ่เพิ่นห่วงปลาโอ้ยเอาเปรี้ยวขึ้นมาเด้มันสิตายเพิ่นว่า
เพิ่นเป็นห่วงแม่ไข่
เพิ่นห่วงเป็นห่วงปลาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มันเมา
เออเท่านั้นแล้วไอ้ก็เบิดเลยเกี่ยงตับ
เฮ็ดรุ่นนี้เกิดลงมันเราแล้วจังไง ไอ้เหี้ยรุ่นนี้
บ่ได้ขึ้นมาอีหลีบ่
หนักอีหลี
แหไหม
ยังครับพ่อโอ้อยู่คนละหนองครับ
ห่วงห่วงอีหลีเด้อเดี๋ยวนี้นะ
ปูคนละหนองครับปู
โอ้ย
พูดครับ
บ่เพิ่นย่านเพิ่นย่าน
พี่น้องเอ้ย
พ่อใหญ่เพิ่นย่านจื้อแหบ่ได้เนาะ
ครับ
ย่านจื้อแหบ่ได้วางว่านไว้ไสหลงเนาะ
กูรอยยันปลาไข่เบิดละ
โอ้ปานในท้องกำลังไข่
หรือว่าหรือว่าย่านย่านปลาบูแหขาด
บ่ตาย
โอ้โห
ลูกหลานบ่ได้ปิดยองมันนะ
โอ้ยคักเลย
มีสามด่างหนึง ตื้อๆปั๊บ
เออยามมัน
นะ
ยามมันนั่นน่ะกะ
เออนั่นล่ะ
จำนั่นล่ะพ่อใหญ่
นี่ดิ
มันของแท้
เอา
ของแท้นะ
กลับไปนั่น
เอา
บ่ต้องกินเหล้าก็ได้คันรุ่นนี้นะ
เอาจริงแม่นมาเอาจริงแม่นมา
เอาจริงเลยนะ
ที่เว้านั่น เอาจริงแม่นมา
บ่เชื่อนะ
ที่ว่าบ่จวดนี่
หัวสักโลด
เก้าดาวอย่างเดียว
เบิ่งลุงโบใส่ครับพี่น้องครับ
โอ้ยเพิ่นมาที่หลังเด้เนาะเพิ่นยันบ่ทันน้องดี ลูกโดดนะเพื่อนลูกโดดนะอืม
โอ้คักหลาย
แซ่บอยู่บ่พ่อพ่อใหญ่แซ่บอยู่อ่ะ
แซ่บอยู่
ไข่อยู่
มางหัวมางหัว
ลูกหลานดีใจเด้อบ่ค่อยได้กิน นั่งกินน้ำ
ปลาครับมันเป็นหนัง
ตามภาษาบ้านนอก
มาเลยครับมาเลย
เฮาเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ตามบ่ได้มาอืม
ให้ค้อน
บ่ได้มา
คุณเลิศหน่อย
กินโชว์บ่ได้มา
ขอคุณเดิน
อีหยังเนาะครับพี่น้องเนาะ
อยู่เจียน
มารีวิวให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง
นี่
เอ่อบรรยากาศ
เลือดลมวิ่งดีสูบฉีด
บรรยากาศบ้านนอก
ทำคนเก่งคุณนะ
บรรยากาศบ้านนอกเอ่อนี่คือชีวิตจริงๆอืมของไอ้ตากับลุงโบนะครับนะคือชีวิตจริงๆอยู่กลางทงไฮ่ทงนา
เอ้า ฮะ
เนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุญขอบคุณครับ ผมพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆครับ สุผู้สุคนไอ้ตาขอขอบคุญขอบคุณเด้อครับมื้อนี้ไอ้ตาสิได้ลาไปก่อนครับผมยังบ่ทันได้จบดอกยังสิใส่กันต่ออยู่ครับผม
ขอบคุณบอสใหญ่ครับบอสใหญ่บอสใหญ่
ขอบคุณพ่อใหญ่ที่ให้ปลาขึ้นมานะครับ จากน้องนะครับ
เนาะพ่อใหญ่เนาะ
เป็นรักเขาคัก
ขอบคุณที่พ่อใหญ่บอดาที่รักป่าพ่อใหญ่
แม่นบอกว่าไง
บ่อยากแน่เนาะ
ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ให้เกียรติเขามาติดตามรับชมเนาะครับพี่น้องเนาะ
เนาะ โอ้ย กินหน่อยนึง
ครับพี่น้อง
ฝากติดตามไว้นำครับช่องอ้ายต๊ะChannel กับ
ครับผมสวัสดีครับ
ช่อง
ผมครับ
ลุงโบ
ครับ
แนว
Channel
ลุงโบ้
คือกัน
Channel
เนาะครับเนาะฝากไว้
ครับพี่น้องลุงโบ
ครับ
นำเด้อครับ
ขอลาไปก่อนครับพี่น้องครับพร้อมทีมงานของลุงโบนะครับเนาะพร้อมกับพ่อใหญ่
พี่ตาครับ
แล้วก็พร้อมกับทีมงานครับพี่น้อง
ครับผม
พอกันไม่คลิปหน้าเนาะครับพี่น้องเนาะ
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงโบนำเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจ
ติ๊ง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 
ให้ลุงโบเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับพี่น้องเนาะ
ครับ
ลาไปก่อนครับพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับ ครับ
ครับ
สวัสดีคร
ผมสวัสดี
ผม
ับ
ครับลองรีบนัดแจมซื้อหรอคัรับแจมซื้อ
สวัสดีคร บ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ